นะครับ โอ้ยดูคนเอาครับพูดคนเอาอยู่ข้างบนครับนี่นี่อาจารย์ครับอยู่ข้างล่างอาจารย์ อาจารย์เป็นคนสั่งครับเธอนี่ รอบรอบนี้อาจารย์มาคืนครับให้ให้ลูกศิษย์ลูกศิษย์เอกคืนเองครับรอบนี้ กกบกครับกกบก
คบไปพวกยังไงคือบ่ควร
มัดแนนมัดแนนโพด
ท่าน ท่านผู้ชมก็หลายครับท่านผู้ชมครับพูนอยู่พูนก็มีครับพูนท่านผู้ชม นี่อาจารย์ครับอาจารย์หันหนาเบิ่งอาจารย์นี่ครับอาจารย์อาจารย์วัน นี่ลูกศิษย์ครับนี่ลูกศิษย์
ฉีกออกฉีกออก
อ๋อมันคือเสาขวนเหร
ฉีกออก
แก้วกันนึงเลยตัวน่ะ
แก้ออกกันส่วนหนึ่งปอหนึ่งน่ะ
มันมีติดขอตัว
อย่ามย่ามไหนล่ะสิได้ปาดเอา
มันปาดได้แล้วน่ะ
โอ้มันงอเขาไปหุ่มแล้วของปุ่น
เอามือปาดออกทีละ ปาด ปาดแม่มันออก
หักน้ำไหม
ข้างพี่ข้างพี่
เอาคบไปว่าใหญ่คบจบเอง
โอ้
โอ้มันพบปาดแล้วเว้ย
โอ้ย
หักน้ำไหมเอาคบแบบว่างเลย
เอาพบหอยไว้
เอาคบหอยไว้
คบแล้วก็ไว้ทั้งไหนว่างานสองงานมันหักน้ำ
เออหอยมาหันละ เออหอยมาหางด่างมันนั่นละ แล้วก็เผาปาดเอา
ปาดก่อนปาด
เอาเอามือเอามือเคลียร์แม่นอนแล้วก็ปาดเอา
ปาด
บ่คบหอยก็ได้ดอกนั่นเอามาปัดออก ถุงมือนั่นมาทอดดอกนั่น จุดกองนี่ที่เราว่าจุดกองนี่ เดี๋ยว ที่ละกล้องมันสิเบิดทีเดียว เวลาลงอีก
โอ้ยแสงแสงไม่ค่อยมีครับแสงไม่ค่อยมีปะได แนมแนมไม่ค่อยชัดครับออกไปทางนอกปะไดครับอาหารยื่น
เอาอันนั้นก่อน ปาดเกสรมันก็เหลืองให้หรอก
เขาเห็นน้ำอยู่บ่
เห็นมีดบ่นอกบ้าน
มีด มีในกระเป๋า